สวัสดีครับ เรื่องของพระตอนนี้นะครับทำให้หลายคนวิตกกังวล บางคนนี่มาคุยกับผมนะ คุณอเนกอย่างนี้โอ้โหพระเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ที่สึกเยอะหรือเปล่าเนี่ย10 กว่ารูปเข้าไปแล้ว ดีไม่ดีอาจจะมีอีกถึง20 30นะ บางคนก็ตกใจแล้วจะมีพระดีให้กราบให้ไหว้ไหมเนี่ย ผมจะบอกว่าไม่ต้องตกใจนะครับ เรื่องแบบนี้มีมานานแล้วตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าอยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นสิ่งที่คัดกรองนะครับ คัดกรองเอาคนที่ไม่ดีออกไป คัดกรองอลัชชีออกไปนะครับ ซึ่งในสมัยพุทธกาลเนี่ยผมจะบอกให้นะ เหตุการณ์ที่พระสึกเนี่ยมีมากกว่านี้ ถ้าได้ยินแล้วอย่าตกใจแหละครับ100 กว่ารูปนะครับ100 กว่ารูป และพระพุทธเจ้าก็ ยังพระชนชีพอยู่ด้วย และพระพุทธองค์ก็ รู้ด้วย ว่าจะต้องมีพระสึกแบบนี้ นะ ท่านก็ยัง คือท่านก็ต้อง ปล่อยพระพวกนี้สึกออกไปเนี่ยนะครับ ศรัทธาของพุทธศาสนิกชนก็ไม่ได้เสื่อมนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าเนี่ย เป็นอากาลิโกนะครับ เป็นของจริงเสมอ ไม่แปรเปลี่ยนนะ ก็เป็นการคัดกรอง ผมจะเล่าให้ฟัง การที่พระสึกออกไปเนี่ย100 กว่ารูปเนี่ยนะครับ เกิดสมัยพระพุทธกาลเลย ตอนพระเจ้ายัง มีพระชนชีพอยู่ คือ แคว้นโกศลเนี่ยพระเจ้าเนี่ย ก็ได้ตัดเทศนะครับ ตัดเทศนาให้กับพระ3 กลุ่ม กลุ่มละ60 รูป ก็รวมแล้วก็เท่าไหร่180 รูปนะครับ ซึ่งพระเจ้าเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าไอ้การตัดเทศนาของท่านเนี่ย จะทำให้พระสึก100 กว่ารูป แต่ท่านก็ต้องทำเพราะอะไรครับ เพราะว่า มีพระอยู่3 กลุ่ม ที่พระเจ้าอยาก จะเทศให้ฟังนะครับ ท่านเนี่ยเทศเกี่ยวกับ อคิขันปมสูตรนะครับ ซึ่งสูตรเนี้ยเป็นสูตรพูดถึงการประคองตัวของภิกษุเกี่ยวกับขันธ์ห้านะครับ การติดในขันธ์ห้าเขาเรียกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันอาจจะเป็นศัพท์ของพุทธศาสนา เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มนะครับ เอาคร่าวๆก่อน เกี่ยวกับ การมีร่างกายเนี่ย การยึดติดในร่างกายทำให้เกิดความทุกข์ นะครับขันธ์ห้าเนี่ย อย่างที่บอกมันประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายนะ เอาตัวนี้ก่อน คือท่านเทศเนี่ย ท่านพิจารณาว่ามีพระอยู่3 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือพระที่ฟังเทศแล้วเนี่ย60 รูปเนี่ย จะบรรลุอรหันต์นะครับ เห็นไหม แต่อีกกลุ่มที่2นะครับ อีก60 รูปเนี่ย กลุ่มเนี้ย จะสึกนะครับ จะอยู่ไม่ได้เพราะคำเทศนาของพระองค์ท่าน ส่วน กลุ่มที่สามเช่นกัน กลุ่มที่สามก็จะสึกเหมือนกัน ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันแต่ผมจะแบ่งงี้นะ คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็พร้อมที่จะบรรลุธรรมอยู่แล้วกลุ่มที่สองเนี่ย อีก60รูปนะเป็นพระที่ปาราชิกอยู่แล้วนะครับแต่ยังดื้อด้านยังบวชอยู่ คือพระเจ้าก็ปล่อยพวกนี้ไว้ไม่ได้เพราะว่า พวกนี้ก็จะทำลายศาสนาไงเป็นพระปาราชิกแต่ไม่ยอมสึก พระปาราชิกที่ไม่ยอมสึกเนี่ยทำไมถึงบาปรู้ไหมครับเพราะว่า ขาดจากความเป็นพระแล้วเนี่ย และยังห่มจีวร ปฏิบัติเยี่ยงพระเนี่ยข้อแรกเลยนะคุณผิดศีลข้อสองแล้วถูกปะ ลักขโมยเพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่หยิบไปเนี่ยมันเป็นของสงฆ์แต่คุณไม่ใช่พระสงฆ์ดังนั้นผิดศีลข้อสอง แล้วก็อะไรครับผิดศีลข้อที่สี่ ก็คือมุสาใช่ป่ะโกหกว่ายังเป็นพระอยู่ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยปาราชิกแล้วนะแล้วถ้ายังเสพกามนะไปร่วมเพศกับสีกาเนี่ยก็ผิดเข้าไปอีกใช่ไหมผิดศีลข้อสามเข้าไปอีก มันถึงตกนรกไงถ้าไม่สึกนะถ้าสึกเนี่ยก็อาจจะไม่ตกนรกและดีไม่ดีได้ขึ้นสวรรค์ด้วย สามารถบำเพ็ญ นะครับบำเพ็ญเพียรได้ถึงพระอนาคามีเลยนะครับ สำหรับพระปาราชิกที่รู้ตัวแล้วรีบสึกนะ แล้วกลุ่มที่สามก็คือพวกนี้ก็จะสึกเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อาบัติคือพระกลุ่มสามเป็นพระดีนะครับแต่ว่า มีความรู้สึกว่าที่พระเจ้าเทศตัดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากและโอกาสที่จะผิดศีลเนี่ยเยอะ ท่านก็บอกว่าให้สึกไปเป็นฆราวาสจะดีกว่า ส่วนจะบรรลุธรรมหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเห็นไหมมีสามกลุ่มนะ กลุ่มแรกคือ พระที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและท่านเทศเสร็จแล้วเนี่ยท่านเทศอัคคิขันธ์ปรมสูตรเสร็จแล้วเนี่ย พระ60รูปนี้จะบรรลุอรหันต์ทันทีนะครับไม่ใช่อรหันต์นะครับอรหันต์ <laughs> อย่าอ่านผิดนะ อรหันต์นี่ไม่ใช่พระอรหันต์ที่เป็นนกอธิบายเพิ่มเติมอาจจะยืดไปนิดนึงนะครับคือ60รูปกลุ่มแรกเนี่ยจะบรรลุอรหันต์นะครับ กลุ่มที่2 60รูปกลุ่มที่2นะครับก็จะ ร้อนรนอยู่ไม่ได้ในพระสูตรบอกบางรูปถึงกับกระอักเลือดเลยต้องสึกออกมาเพราะเป็นพระปาราชิก คือทนอยู่ไม่ได้แล้ว จากที่พระเจ้าเทศ กลุ่มที่3ก็สึกเหมือนกันแต่ไม่ใช่อาบัติร้ายแรงไม่ใช่อะไรนะครับเป็นบุคคลที่ ใจหนึ่งอยากจะบวชใจหนึ่งอยากจะสึกพอฟังแล้วเนี่ยสึกไปดีกว่าเพราะบวชแล้วเนี่ยอาจจะทำผิดใช่ไหมอาบัติเล็กเป็นอาบัติใหญ่ได้ท่านก็เลยพิจารณาว่า สึกดีกว่าสำหรับกลุ่มที่3นะครับ และพอสึกไปแล้วเนี่ย บางรูปก็เป็นฆราวาสบางรูปก็ไปบวชเป็นสามเณร ก็บรรลุธรรมถึงขั้นอนาคามีก็มี นะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้า เทศนะครับซึ่งไอ้คำเทศพระเจ้าเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องไงเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ห้านี่แหละเกี่ยวกับเรื่อง พระภิกษุไปยึดติดในขันธ์ห้าท่านจะเปรียบเทียบง่ายๆนะ ภิกษุเนี่ยนอน นอนกอดผู้หญิงสาวๆสวยๆเนี่ยกับการที่ กินถ่านร้อนๆเนี่ยกินถ่านร้อนๆอะไรดีกว่ากัน ท่านเปรียบเทียบนะ คืออะไรครับคือว่า ภิกษุที่ ยอมกินถ่านร้อนและจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ย ยังไงดีกว่าไปกอดสาวสวยเพราะยังไงท่านก็ไม่ตกนรกแน่นอน แต่ภิกษุที่ ยอมกอดสาวสวยไม่กินถ่านร้อนๆนะครับเสพสุข ในชาตินี้ชาติหน้าก็ต้องตกนรก หมกตกนรกอันยาวนานนะเห็นไหมนี่คือคำเทศของพระเจ้าซึ่งมันมีเยอะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มแต่ว่า จะพูดตรงนี้ก่อนว่า ในพระพุทธกาลเนี่ย ภิกษุสึกเป็นร้อยรูปก็มีนะครับไม่ต้องตกใจธรรมะยังใช้ได้เสมอนะครับ เรื่องต่างๆในพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเผชิญมาเยอะ ยิ่งกว่าเราอีกแต่ว่า พระธรรมคำสั่งสอนท่านเนี่ยมันเป็นของจริงไง เป็นอากาลิโกเป็นอะไรต่างๆอากาลิโกคือว่า ไม่ล้าสมัยใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยคำสอนของพระเจ้าเนี่ย ธรรมะก็ไม่มีล้าสมัยนะครับแต่ยุคหลังๆเนี่ยเอามาปรับเปลี่ยนไหมมาเป็นพิธีกรรมมาเป็นไสยศาสตร์ปะปนกันไปหมด จนคนเข้าใจคิดว่าไสยศาสตร์ใช่ไหม อะไรพวกนี้บนบานศาลกล่าว เข้าวัดที่ไปขอโชคขอลาภเนี่ยเป็นพระพุทธศาสนา ซึ่งมันไม่ใช่ไงนะครับ ดังนั้นไม่ต้องตกใจ คนที่เป็นชาวพุทธ ที่เข้าถึงคำสั่งสอนของพระเจ้าเนี่ยเขาจะไม่ตกใจกับเรื่องนี้เลยมันเป็นการกลั่นกรองอลัชชีให้ออกจากพระพุทธศาสนานะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ยึดพระธรรมคำสั่งสอนเป็นหลักนะครับ ยึดคำสั่งสอนของพระสงฆ์เป็นหลัก นะเขาบอกว่าทำตามท่านสอนแต่อย่าทำตามที่ท่านทำ คำสอนใดที่ พระสงฆ์มาสอนเราแล้วมันดีเราพิจารณาแล้วเนี่ย มันสามารถให้ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองได้เรายึดมาใช้ แต่ว่าถ้าเกิดท่านมีอันจะต้องสึกออกไปเพราะมีคดีมีอะไรมีปาราชิกเนี่ยก็ไม่เป็นไรมันเป็นตัวบุคคลเนี่ยแต่เราเอาคำสอนไว้เป็นหลักนะครับ ก็ฝากกันไว้นะ ครับเดี๋ยว จะมาอธิบายเรื่องขันธ์ห้าต่อในคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ